บ้านพี่น้องคือหลายแท้ สวัสดีค่ะร้อยสี่ค่ะ เอาผู้ใดจะต้องคนมาเนี่ย
เสียออกครับ ซึ่งแม่สะดีสะยิ่งเนาะ
เสียออกกันเลยมาคืออันขี่กันขากหน่อยแท้ โอ้ยกูเปลี่ยนตัวไม่ละโส มาช่างไม่หน่อยวันนี้เถอะเนาะเอาผู้ใดมาได้นะตัวจะมาได้เร็ว โอ้ย
สวัสดีค่ะเอ็ดดี้พีจ้อป่าค่ะ
เอ็มพีพีชอบ
ซ้ำเนี่ย มาตัวนี้เดี๋ยวโอ้ยซ้ำอีกคือกันสวัสดีครับผมแจ็คกี้พีจ้อป่าครับ
โอ้ ย สู้ก็ใส่น้ำสกุลน้ำกันสู้บนผัวเมียกันเจีย
ว่าพ่อเป็นผัวเมีย
เต้
เพิ่นแต่งให้
ออกเนี่ยมาใส่ติดเพิ่มไม่ออกว่าจะไหนจ้า
แค่หัวข้างในส่งขึ้นมาให้เนี่ย
เมื่อนี้ตลกไม่ได้เล่นเพิ่นว่าให้แต่งตัวไม่พระพี่น้องมวนอย่างเดียว
แม่น
เพิ่นว่ามากันสี่คนนี่คันผู้ใดร้องเพลงผู้ใดผู้นั้นสิได้ออกจากตลกเพิ่นว่า
จ้า
ตายบ่เจ้า ออกเอ้ยได้บ่ออก
พ่อได้อยู่ครับ
บ่ได้อยู่เออร้องเพลงหรือกินเขา
กินข้าวทั้งโอ้ย
ซอยจูซะหน่อย อาจารย์นักดนตรีเพื่อพี่น้องมวนอย่างเดียวนะฮะเนาะเพื่อกันเสียเวลา ตั้งเงากันเลยครับพ่อครับเสียออกนะ
มาเหมือนเลยมาเหมือนเลย มาเหมือนเลย อันนี้อันนี้อันนี้แรกเนี่ย แรก จานร้อย จำได้ไหม
โอ้ยมาเสย
เห็นแล้วเห็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
ครับพี่นิพนธ์ครับผม พี่นิพนธ์อุบลชาแนล
บอกเจ้าออกมาแจ็คแจ็คเจ้าออกเจ้าออก ไอ้เจ้าออก บอกมันมาน้ำเนี่ย
จนแฟนกาวาก็ได้ติดตามแห่งเก่าเก่า เอาก็ได้กันมัน ปืนสามแปดที่กระดินก็ได้ใช้งานชีวิตนักการ นักสันลาไทย อางสาวลินเจ้าช่วยส่งภูมิใจนาดู แม่ดู จะเป็นผู้สาวผู้ใหญ่ ปวดท้องที่มาได้ที่ผู้ชักทำใจ เดี๋ยวแวะบ้านผู้ใหญ่ จำประจำ มาวันนี้ตำรวจต้องตรวจมาลงทหาร นั่งคุยกับแม่งามงำจนร้อยโทเจ้ามาให้จำจำไม่ทักทายสักคำเลยสักคำตำตาตามใจ ตำรวจไทยก็เจ็บปวดปวดร้าวก็จริง เจ็บใจจริงก็อยากเป็นถึงนักใจทหารหนุ่ม มาเวียนเกก็เก็บใจ เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจคือบ่ได้จับหัวใจคือบ่ได้จับหัวใจเธอบ่ได้เลย
ก็เป็นห้างกันที่ไม่เขา
ต้องยัง
พอแล้ว
พอแล้วเพื่อน
โอ้ยจะพอแล้วเพื่อน